ຊື້ມາຄົບພໍດີມື້ນີ້.
ເອົາ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ.
ໂດຍ ເອົາເຂົ້າໄປຢາຍເອົາເດີ ພໍມີພະລັງເພີ່ມໄດ໋. ຮອບສອງ
ບັດນີ້ຮອບທີສອງນີ້ຖືວ່າເປັນ 10 ສອບ.
ຖືວ່າເບິດເນາະບັດນີ້ເນາະ.
ໂດຍ ເບິດ.
ດຽວຄັນມັນນັ້ນດຽວຊິໂທສັ່ງໃໝ່ເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ເອົາລົງ
ເທື່ອສຸດທ້າຍແລ້ວ.
<laughs> ຄິດວ່າຍັງອີກຢູ່ນະ <laughs> ຍັງກໍຕ້ອງສັ່ງໃໝ່.
ຍັງໄດ້ສັ່ງໃໝ່ຈ້າ.
ບໍ່ ເພິ່ນວ່າໃຫ້
ມາເບິ່ງດູອັນໜັງສືນະ ຫາກໍມານີ້ ທະບຽນຄືບໍ່ໃສ່? ໂອ້ ມັນຍັງບໍ່ທັນມາວ່າ.
ໄປເອົາແລ້ວ ບໍ່ທັນມາ.
ໂດຍ ແລ້ວລາວວ່າ ໃສ່ໃບຂັບຂີ່ເດ້ ເຂົາວ່າ ລາວກໍວ່າເຮົາບໍ່ມີ.
ມັນຍັງບໍ່ໄດ້ເຮັດ. ມາຮອດທີ່ໃໝ່ເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກາບສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ວ່າຢູ່ພາຍໃນ ແລະກະຕ່າງປະເທດ ກະຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງສາວບຸນມາບ້ານເຮົາຄືເກົ່າເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ມາພໍ້ກັນມື້ນີ້ກະນີ້ແຫຼະ ມາຮອດທີ່ໃໝ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ທາງຊ່າງເພິ່ນມາກັນຈັກຄົນເດ້ມື້ນີ້ເນາະ. ປູນເພິ່ນມາສົ່ງແລ້ວບໍ່ ຈັ່ງໃດ ທາງສາວບຸນກໍຫາກັນມາຮອດ. ຄືວ່າມື້ນີ້ເນາະ ທາງສາວບຸນກໍຢາກເວົ້າແດ່ຈັກໜ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຖ້າວ່າເວົ້າອອກໄປນີ້ກໍ ຖ້າວ່າຜິດກໍຕ້ອງກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພເນາະ ເພາະວ່າຄືສາວບຸນນີ້ຄົນດຽວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢາກໃຫ້ເວົ້າຖືກໃຈ FC ເບິດທຸກຄົນກໍອາດຊິເປັນໄປບໍ່ໄດ້ເນາະ. ບາງຄົນກໍວ່າສາວບຸນເວົ້າຫຼາຍ ບາງຄົນບັດຍາມສາວບຸນບໍ່ເວົ້າ ສຽງຄ່ອຍກໍວ່າສຽງຫາຍ. ບັດຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນທີ່ໃຫ້ສາວບຸນເຮັດ ມອບວຽກມອບງານໃຫ້ເຮັດນີ້ ເພິ່ນພັດຢາກໃຫ້ສາວບຸນເວົ້າ ເວລາຖ່າຍຄລິບແລ້ວໃຫ້ບັນຍາຍໄປນຳ. ຜູ້ລາງຄົນເພິ່ນກໍບໍ່ມັກ ຜູ້ລາງຄົນເພິ່ນກໍມັກ. ອັນນີ້ສາວບຸນກໍຕ້ອງກາບຂໍໂທດເນາະ ໃຫ້ສາວບຸນເຮັດຖືກໃຈເບິດທຸກຄົນບໍ່ໄດ້. ຈັ່ງໃດກໍຢ່າ ສາວບຸນກໍເຮັດຕາມທີ່ສາວບຸນເຮັດໄດ້ ເພາະວ່າສາວບຸນນະ ກໍແມ່ນສາວບຸນເປັນຄົນເວົ້າຫຼາຍ ຖ້າບໍ່ເວົ້າ ຄັນໃຫ້ສາວບຸນຖ່າຍໄປຊື່ໆ ສາວບຸນນະເປັນໄປບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າສາວບຸນນະກໍຖ່າຍຄລິບເນາະ ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນກໍຢາກໃຫ້ເວົ້າ. ບາງຄົນກໍວ່າສາວບຸນນີ້ໃຊ້ວຽກນ້ອງຫຼາຍ ມັນບໍ່ແມ່ນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບາງຄັ້ງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນກະແນະນຳມາ อยากให้น้องออกกำลังกายจักเล็กจักน้อย สาวบุญก็บ่ใช้น้องเฮ็ดเบิดมื้อดอก สาวบุญก็ฮู้อยู่ว่าหยังเป็นหยัง สาวบุญก็ฮู้ ไผสิไปใช้คนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเบิดมื้อเบิดเว็น เฮาก็ฮู้อยู่ว่าหน้าที่เฮ็ดเฮือนก็คือช่าง เพียงแต่น้องเพิ่นเฮ็ดเล็กๆ น้อยๆ ส่ำนั้นพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าสาวบุญเว้าไปคำนี้ผิดใจทุกคนก็ต้องกราบขอโทษอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ให้สาวบุญเฮ็ดถูกใจไปเบิดทุกคนก็เป็นไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สาวบุญก็บ่ได้ว่าไผ และก็บ่ได้ติไผ และก็บ่ได้ห้ามไผคอมเมนต์ ทุกคนมีสิทธิ์คอมเมนต์เนาะ สาวบุญก็บ่ได้ติไผ อยากว่าจั่งใดก็ว่า สาวบุญก็บ่ได้โทษบ่ได้เคืองไผ มีแต่อยากบอกส่ำนี้แหละก็เท่านั้น ที่ว่าเฮาเว้าไปก็คือว่าทำตามหน้าที่เฮา ผู้ลางคนก็คือมาเฝ้าอยู่แต่นี่แท้ว่าซั่น อันนี้ก็แม่น ยอมรับ เพราะหยังที่สาวบุญมาอยู่นี่ เพราะผู้ใหญ่เพิ่นบ่ให้สาวบุญไปทางไกล เพิ่นให้สาวบุญเฮ็ดแล้วแหละ เพิ่นจั่งให้ไป อันทางผู้ใหญ่ที่มอบงานให้สาวบุญนี่ เพิ่นบ่ให้สาวบุญแล่นหั้นแล่นนี่ เพราะว่าเฮาขี่รถน้อย ย้านอันตราย มันเดินทางไกลกว่าสิไปฮอดแต่ละหม่อง สาวบุญก็ต้องอยู่แบบนี้ ก็บ่เป็นหยัง แต่ละคนคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจ ก็มีบวกมีลบแน่เนาะ บางคนก็นั่นแน่ ก็เฮาก็ห้ามบ่ได้เนาะ จั่งใดก็เบาๆ กันจักหน่อยก็ได้พี่น้องเอ้ย สาวบุญก็บ่ได้ติบ่ได้เตียนดอกเนาะ ที่หยังกันเข้ามาก็แล้วแต่คนเฮา มันห้ามความคิดกันบ่ได้ ผู้ลางคนก็มีบวกมีลบ คนเฮาบ่มีไผดี 100% เนาะ จั่งใดก็สิเข้าไปหาทางช่างก่อนบัดนี้ จักหน่อยก็สิว่าสาวบุญเว้าหลายอีกเนาะ จั่งใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ มาฮอดมาเถิงแล้ว แดดมุกเท่าคือเก่าบาดนี้ ไปเด้เนาะ เขามาส่งแล้วบ่ปูนนี่ มาจักคนเด้ช่างมานี่ อยู่ในเบิดบ่ คือบ่เห็น เห็นแต่แข้ง เบิ่ง เลาะเบิ่งก่อน เลาะเบิ่งรอบๆ ก่อน มื้อนี้คือรถมาหลายคันแท้มื้อนี้ มาหลายคนบ่มื้อนี้ รถคือหลายแท้ สี่ห้า มาเบิดทีมเพิ่นบ่น้อมื้อนี้ โอ้ <laughs> มารถเพิ่นมา มาหลายคนอีหลีบ่มื้อนี้ อ๋อ มาห้าคน เพิ่นมาส่งแล้วบ่ปูน เออ มาแล้ว อ้าว สิเบิดแหละ อันนี้บ่ได้โทรให้เพิ่นมาส่งอีกก่อนเนาะ สิเบิดแหละ โทรให้เพิ่นเอามาส่งอีกก่อนเด้อ ฮะ โดย โดย อ๋อ พี่ มาสาบทางห้องน้ำแหละ โทรให้เพิ่นเอาปูนมาให้อีกก่อน ยังเหลือห้าศอก มาห้าคนว่าซั่น โอ้โห มึงไปเอาอันเครื่องดื่มมาก่อนเดี๋ยวซื้อมาครบพอดีเนาะ มาหาคนน่ะมื้อวานนี่ไปทางใดคือบ่มาไปขุดมันบ่
ว่าเลย ว่าแล้วมันช่วยแล้วบ่มา <laughs> ว่าที่เขาในเมืองหมดเลย
<laughs> เนี่ยหวานพักยำ
โทรหาแบบโทรหาบัดที่มันตอนขี่รถบ่ได้ยิน
เออ จะเลยบ่ได้มานำเลยเมื่อวานเนาะ
นั่งท่าเมื่อยนั่งแล้วก็โทรหาว่าอยู่ไสอยู่พุทธชินบ่วะ
<laughs> โอ้ <laughs> เอ้ยนะ
อย่าที่ได้โอกาสเขาในเมืองเลย
อากาศร้อนคือเก่ามัน อ่ะเข้าไปยายกันซื้อมาครบพอดีมื้อนี้
เอาขอบใจขอบใจ
โดยเอาเข้าไปยายเด้อพอมีพลังเพิ่มได้ มาซื้อไปก่อนยันเพิ่นมาครบบ่มื้อนี้ ครบแล้วได้ทางนี้เอาไป ทางไอเอโอ้เดืออยู่หน้าเดียวบัดนี้
คาราบาวมา
เปลี่ยนเครื่องมื้อนี้เปลี่ยนเครื่องดื่ม
คาราบาวแดงมา
<laughs> คาราบาวเขียว <laughs> โอ้ วันนี้มาครบวันนี้เหลือแต่บ่าวยอดขวดมันยังบ่แล้วบ่บ่าวยอดนี่เนาะ
โอ้ยมันมาแล้วแหละ แล้วมันก็ยังลงมาแซงเลย
<laughs> ยังบ่ทันเครื่องยังบ่จักเนาะ โทรสั่งปูนก่อนเนาะบ่ได้เด้นี่ อ่ะโทรสั่งปูนล่ะ ยุงนี่มันมาแต่ไสเนาะคงแต่เฮ็ดเฮือนแล้วคือว่าเข้ามาโลด
มันมาคือยังนี่
เนาะคือว่าบ่ทันได้มีน้ำเฮือนนี่ก็ได้
มีน้ำมันมักมันมืด
<laughs>
มันมักแล้วมันมืดนี่แหละ
เนาะบินมาแต่ทางใด <laughs> มาส่องมันทั้งที่กัน โอ้โตทางนอกนี่เรืออยู่แต่หน้าทางเข้า ห้องนี่ก็เรืออยู่สองหน้า โอ้เฮ้ยผู้นี้เรามาอยู่ข้างนี่ผู้นี้ หน้าห้องน้ำ <laughs> บัดจากนั้นเอเพิ่นอยู่ข้างนี่ โอ้ ข้างนี่เรืออยู่ฝาเดียว มื้อแลงเราอะ <laughs> โอ้โห เบิ่งสิเลาะไปกัน ใช้น้ำกินยังอยู่บ่ โอ้ยังอยู่เนาะเพราะว่าซื้อมาตอนแลงเมื่อวานนี้บ่ทันได้เบิด ลมห่วยๆมาแล้วอันนี้ ทรายนี่ ฟังเบิ่งก่อนนะสร้างว่า คักอะดี ตอนนี้เราก็โทรสั่งปูนเพิ่น ทางน้องเมย์ยังแวะซื้อกับข้าวอยู่ ยังทันได้มาโทรไปว่า ยังซื้อกับข้าวอยู่เด้อว่าซั่น คันเพิ่นสาบทางนอกนี่ก็ มันก็สิง่ายขึ้น เพราะว่ามันบ่มีห้องเนาะมันก็สิประมาณ2 มื้อเด้ทางนอก ทางในนี่2 มื้อครึ่งคันมื้อนี้ค่ำ เบิ่งหาฟอยนี่ไปปัดกระต๊อบก่อน <sighs> อากาศ ลมอยู่หัก เอ้าเป็นหยังในนี่น้อย เป็น น้องเมย์ก็ได้ ไปปัดกระตุกก่อน มื้อนี้ ทางลูกชายบ่ได้มานำมื้อนี้ ได้เวลาซักเครื่องเพิ่นอาทิตย์ละเทื่อ อยู่ซักเครื่องว่าซั่น แม่เอ้ยว่าซักเครื่องก่อนเด้อมื้อนี้ว่าก็เลยว่า บ่มาก็บ่เป็นหยังบ่ามื้อเพราะว่าลูกก็ มานำทุกมื้อ ก็เลยออกมาผู้เดียวมื้อนี้สาวนวลเพิ่นสิออกมานำหลังเลยสาวนวลโทรใส่เพิ่นเพิ่นออก สิออกนำหลังเด้อเพิ่นว่า เพิ่นขุดไว้เตรียมสิปลูกเผือกปลูกมัน <sighs> มื้อนี้คือเย็นคักแท้มื้อนี้ คือลมห้วยๆคักแท้มื้อนี้ เย็นจ้วยๆมื้อนี้
โดยสบายดี
โธ่ได้หยังได้แนวแท้น่ะ มันยังไม่ใช่คือนุ่งชิ้นบัดนี้โอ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 ้ หืม คือนุ่งสิ้นมาบ่ลมพัดพึ่งวาบบ่
เราส่งมาคืนเอาเหี่ยวใส่
บ่ส่งตัวเดียวเด้
เออจงตัวเดียวเหี่ยวใช่บ้านนี่บ่มันยังบ่แห้งบ่
เหี่ยวใส่มันนอนเมื่อคืนแล้วเนี่ย
โอ้มายังหมักม่วง
เหมือนก็ซอ
โอ้เอามาแต่ไสอะน่ะ
มาเด้ไปขึ้นเอามื้อเช้านี่
ขึ้นเอาที่ใช้อะน่ะ
ไปป่นมา
ว้าเต้ยรถ โอ้อยู่อันกกเฮือนน้องอุทัยวะ
มา
ต้องแต่งแก้วแซ่บๆ
ได้บ่เป็น
ห่อข้าวก็บ่ขาดบ่ ยังอันนี้ ดาบ
ลาบสุก
เอาไปเมี่ยนไปเอาไปเมี่ยนกันตำหุงมากินเที่ยงมันกับผีตดใจแล้ว
ตำบักหุ่ง ฮักกะตำนี่แหละ
ตอนนี้จังโมง
10 โมงนี่บ่
เฮา เอาอันนี้แล้วปุ๊บแล้วฮักกะตำนี่
ตอนนี้10 โมง 11 โมงแล้วได้รถ
กิโลกิโล
<laughs> โอ้ช่างอะบ่ทันฮอดเวลาช่างก็กินได้
แล้วฮอดโมงคืนบ่ลง
<laughs> เอาไปเมี่ยนไป
ฮักก็เห็นหน้าภาษา
โอ้เราคาไป โห้ยผุยใส่เข่าหน้าแซงแล้วอยู่
เราเก็บเขาบ่
<laughs> ว่าเราเฮ็ดเวียกอยู่ทางบ้าน ไปเมี่ยนสูงๆจะได้มาสิจ้อง ไปเด้อได้แนวกินมาแล้วว่าซั่น <sighs> มันนี่สีลมๆอยู่ก็ยังร้อนเนาะ ลมห้วยๆได้มื้อนี้ร้อน โอ้มื้อนี้แปลกมื้อนี้ลมกว่าเมื่อวานเนาะปุ๊ มาย่างมาหาข้างนอกกัน โอ้ยรถไฟเด้แข่งแดดระวังมันเจ็บหัวได้ เนาะแม่เนาะ โอ้ว้าตะ คักอหลีอะลอ เป็นจั่งใดคือว่าถูกอันอิหยังมื้อเช้านี่ไปไสน่ะหือ
ไปในเมือง
ไปหยังอะน่ะ หือ
ลงตลาดใหญ่เด้
ไปหยังไปหยังถามเล่าให้ฟังแหน่
เอาเฮาแหละใส่หมวกกันน็อกแม่นบ่
หือ
ขี่มาแล้วก็กลายไฟแดงหลักแปดก็บ่มีตำรวจ ขี่ไปอีก ไปฮอดอยู่บ้านอันนั้นเด้ปั๊มอัน น้ำมันหลักสี่เด้ ไฟแดง
ตอนนั้นรักซี่
ตำรวจนะหุ่มใส่ เขาบอกว่า
บ่ได้ใส่หมวกกันน็อกบ่
ละอะ ไสแล้วว่าว่านางรถเจ้าหาเขาเอาเด้อันเลี้ยวไปอันปั๊มน้ำมันเอาไว้ เขาบัดเฮาสิเลี้ยวนี่ได้มันสีหน้าอยู่
ตำรวจชี้หน้า
เออสีหน้ามันจอดจอดคนแนมเต็มอยู่
อา
ตำรวจแนมเฮากะใจสั่นแล้วเฮากะ สั่นอยู่บนเก่าสิเลี้ยว
อืม
สิเลี้ยวก็บ่กล้าเลี้ยวเด้ แล้วก็เลยว่าขอให้ขึ้นมา
อืม
ขึ้นมาพี่นาง
อาๆๆโอ้ผู้หาแล้วจั่งเล่าต่อไปเบิ่งก่อนเพิ่นมาส่งปูนล่ะ
อืมแล้วเฮาก็ส่งน่ะ
ไป
เอามาพิมพ์ลงแค่นั้นก็ได้
ถีบลงเดินนี่ก็ได้บ่เอาขึ้นเทิงก็ได้ พี่เอาไว้ใกล้ๆก้นรถแดงพี่ เพราะว่าเพิ่นสิเทแหละ
เอาทางนี้ โอเค
ถือว่าสุดท้ายแล้วนี่เนาะ
แม่นแม่นแม่นหมดแล้วจ้า
ว่า บ่แถมบ่
แม่นแม่น
<laughs>
มื้อนี้10 สอบเด้อ
เออ ฮะ
มื้อนี้10สอบแล้วแต่เช้าแต่รถเที่ยวหนึง
อืมแม่นบ่โอ้เก่งๆเนาะ
แต่เช้านี้นั่น5สอบ
เอออันนี้รอบสอง
บัดนี้รอบที่สองนี่ที่ว่าเป็น10สอบแต่ก่อนก็10 สอบ
ถือว่าเบิดเนาะวันนี้เนาะ
โดยเบิดแล้ว
เดี๋ยวคันมันนั่นเดี๋ยวสิโทรสั่งใหม่เด้อ
โดยบ่เป็นหยัง
อ่าลง
ถือว่าเที่ยวสุดท้ายแล้ว
<laughs> คิดว่ายังอีกอยู่นะ <laughs> ยังก็ต้องสั่งใหม่
ยังได้สั่งใหม่จ้า
<laughs>
เก่านี่แหละ
บ่เพิ่นว่าให้เอาลงพี่ แม่นเพราะว่ายังสิผสมอยู่ ยังได้ขี้คร้านโจมลง
เจ้าเจ้า
เพิ่นมาส่งอีกแล้ว สั่งอ้าวเกือบแล้วค่ะ
รถกระโดดบ่มีเบรกอันนี้ก็ได้
โอ้ยน่าใส่เนี่ย
ตายแล้ว
เกือบเป็นรถช่างหงายท้อง
เกือบ โอ้ย
<laughs> รถบ่มีเบรกเจ้าคือสิกล้าขี่ไปส่งของไกลเด้อ
โธ่ ไปบ่ได้เลาะแล้ว
คือบ่ใส่จ้ะ
บ่ ฮักเบิดวันเสาร์นี่นะ
เออ ซะ
ตอนแรกนี่แหละ
เมื่อจังใส่ เออถีบตรงนี้แล้วอ่ะ
อันนี้ด้วยป่ะ
<laughs>
แต่ปัจจัย ไปเจ็บเอวอยู่นี่นะ
มันก็เจ็บแอว
ตาย
มีเอวอยู่ว่าเจ้าน่ะ
โอ้ยหัวเด้อหัวเห็นว่าก็ได้โอ้
เออสร้างว่ามีแอวอยู่บ่ว่าซั่น
มื้อวานนี้ 70 สอบมื้อวานนี้ผู้เดียว
ผู้เดียวเจ้านะ
แม่นใส่รถฮุนไดไปส่งอยู่บ้านส่งเหนือเอ้ยส่งใต้ถ้าเอาขึ้นเอาลงได้หั่น
ป้า ป้าตะ
มื้อนี้
70สอบได้ไอ้รถ
แม่นเอาขึ้นรถฮุนไดป๊อโตตายโดดว่าบาดนี่
อืม
ก็เจ้าที่จริงเขาเจ้าสั่งรถหมู่มา
อืม
รถหมู่บ่กล้าไต่ครัวบาดนี้
โอ
เขากลับคืนเขามาสั่งเอาปูนอยู่นี่บาดนี้โอ้ยวะ
้ อืม
งานเขาได้เอาบาดนี้
อันนี้ใครแน่เนาะงัดลงใกล้ๆเนาะ
แม่น
อืม
อึบ
เดี๋ยวมีหยังก็จังสิ
อ่ะหมดบาดนี้
โดยเดี๋ยวสิโทรสั่งใหม่เด้อมันบ่พอเด้อ
โดย บ่เป็นหยัง
ขอบใจหลายๆเลย
โดยขอบใจคือกัน
ให้เพิ่นมาส่งเป็นที่เรียบร้อยเลยเบิดเที่ยวแรก หนึ่งโตน ไป มาเล่าต่อวันนี้เล่าให้ฟังแหน่
ฮอดขั้นใดนะ
ฮอดขั้นแล้วเพิ่นเอิ้นเฮาขึ้นเทิงว่าซั่น
เอ
มาเล่าต่ออีกอยากฟัง
อ้ายนะเราเห็นเฮา
ตำรวจบ่
แม่นเราเอิ้นขึ้นเอิ้นมาพี่นางแล้วเฮามาจอดนี่เรามาจอดอยู่ปั๊มพี่เฮาก็เลยเข้าไปจอดอยู่ปั๊ม
เออ
เฮาก็สละแบบเฮาซื่อ <laughs> เพิ่นเอิ้นเฮาก็ยืนแหละ ปุ๊บแล้วก็ว่า รถเจ้านี่เอาออกมามื้อใด โอ้ยเฮาก็ซื้อใหม่
อืม
ว่านี้แล้วก็ว่า มาเบิ่งดูอันหนังสือน่ะ เฮาก็มานี้ทะเบียนคือบ่ใส่โอ้มันยังบ่ทันมาว่ะ
เออไปเอาแล้วบ่ทันมาติ
โดย แล้วเราว่าใส่ใบขับขี่เด้ เฮาว่า เฮาก็ว่าเฮาบ่มี
เออยังบ่ได้เฮ็ด
โดยแล้วเราก็ว่าโอ้ยเจ้านี่เนาะ รถก็บ่มีป้าย
เอ้า
ใบขับขี่ก็บ่มี
เฮาลงไปเอาแล้วป้ายบ่ทันมาเจ้าว่าบ่
แม่น ว่าแล้วแล้วเราก็ว่าแบบนี้ก็ต้อง เสียหลาย
อืม
<laughs>
เพิ่นว่าบ่
โดย แล้วเราก็ ใจสั่นเนาะเราก็เว้าหยังก็แบบเก้อๆกาๆเฮาอันนั้นนะ
อืม
แบบเฮาย้านเพิ่นเอารถเฮาขึ้นอันนั้นนะขึ้นเมือง
เพิ่นบ่เอาขึ้นดอกรถเรามีหนังสืออยู่รถเราบ่ได้ลัก
โดย แล้วบัดนี้ เราก็เลยว่า
เชะอิมาไผมาขึ้นเทิงเรือนนี่เบิ่ง
ต้องเสียอยู่ประมาณ400,000 500,000
โอ้
แล้วเราก็ขอนำ
อืม
เพิ่น ขอนำ 100,000
น้องบ่มีแล้วสิดอกมีเงิน20,000กีบหนึ่งคือว่าสิ
โอ้ <laughs>
เงินน่ะมา50สิเติมน้ำมันอ้ายเอาแล้วก็เบิดแล้วคือบ่ว่าสิ
จักนำลาวนะ
เจ้าเลยขอเพิ่น100,000
แล้วก็เอา แล้วว่าเทื่อหน้าเทื่อนี้เตือนเทื่อหน้าแล้วเอาเลยแล้วเว้า
อืม
ให้เสียหลายกว่านี้แล้วว่า
อืม
เราก็โดยว่า <laughs>
เพิ่นสิเอาได้จั่งใด เฮาบ่มีก็เฮาก็บ่ทันได้เฮ็ดก็ว่าซี้ล่ะเนาะ
แบบเฮาแนมทางหลังนะเขาจะเจาะแบบเด้ไผอันเขียวเนาะเฮาว่าสิขี่ไวเด้บ่แล้วมันหมดก่อนมันเพิ่นมาข้างไฟแดงบัดนี้เฮาเพิ่นไปอยู่ต่อหน้าหมู่เอื้อยน่ะก็บอกอยู่แม่น่ะก็บอกอยู่
เจ้าน่ะสิเข้าไปหยังเมือง
เอ้าสิลงตลาดเด้
ตลาดหลักแปดหรือตลาดใหญ่
ตลาดใหญ่บัด
ไปซื้อหยังอะนะ
ไปซื้ออันแนวกิน
ที่ตลาดหลักแปดบ่มีบ่
ตลาดหลักแปดนะเพิ่นเปิดอันนั้นเด้เพิ่นเปิดสวยเฮาเปิดไปแต่8 โมง
บุญน่ะบ่อยากให้เข้าไปถ้ามันบ่จำเป็นในเมืองอะมันรถหลาย มันก็ไกลอีก
เพิ่งเติบแล้ว
อย่าไปเด้อบัดนี้
8 โมงจนมาฮอดนี่เท่าไหร่
จักแหล้วเบิ่งกว่าบ่ให้ไปบัดนี้ถ้าบ่จำเป็นในเมืองคันซื้อตลาดหลักแปดนี่ไปซื้อหยังอะนะซื้อ
ก็ซื้อแนวกินมาเฮ็ดกินนี่แหละ
อืมบ่ต้องไปดอกมันไปผู้เดียวนะ
ว่าแม่นว่าสิโทรหาไผก็บ่กล้าโทรบ่กล้าจับโทรศัพท์ออกมา
อืม
เลยแบบเราบ่ให้จับโทรศัพท์นะ
คันเราซื้อแนวกินก็ซื้ออยู่นำบ่ใกล้เราไปไกลแล้วมันอันตรายรถก็หลายเดะเข้าในเมืองแต่แม่ยังบ่กล้าขี่เดะบ่กล้าขับเข้าไปเลยเดะตลาดบักใหญ่พู้นรถหลายซ้ำ
โดย โดย บัดแล้วขี่มา
เฮ็ด อืม
มาฮอดอยู่บ่อนไฟแดงหลักแปดเจอตำรวจอีกโอ้สิโค้งบ่วะ
คันบ่จำเป็นน่ะบ่เข้าไปในเมืองก็อย่าคันเห็นด่านมันตั้งด่านหลายเราก็อย่าประมาทคันสิไปทางใดก็ให้ใส่หมวกกันน็อกถ้าว่าเห็นเพิ่นตั้งเราพอหลบก็หลบไปเพราะว่าแม่นอยู่มีหนังสือซี้แหล้วเขาก็ถามหาขับขี่แหน่เราก็บ่ได้เฮ็ดแหล้วรถจักร
ถ้าเรามีครบหมดบัดนางแบบเพิ่นก็ถามอีกเนาะใบขับขี่อีก
อืมขับขี่ไว้เทคนิคอีกไว้วงกลมอีก
แม่น
ก็ถามไปหั้นแหล้วหน้าที่ของเพิ่นเฮ็ดจั่งใดอะบ่จักความสิเว้าเนาะมีแต่เราพยายามหลีกเอาเองนี่แหละ
เราก็ เราเฮ็ดหน้าเศร้าแล้วก็อ้ายนั่นละอีต้นเรา
คือบ่ไห้โลด
เอ้าเราเห็นคนยืน
ไห้โลดเป็นหยัง
ท่าไฟแดงเขาเจ้าก็แนมเราอยู่ก็
เราย้านอยู่ไห้กวกๆขึ้นหั้น
<laughs> เขาเจ้าสิถ่ายคลิปบ่ติ
โอ้โอ้น้องมีย้านว่าติ
เอ้ ยอ้ายอันนี้เอารถหาว่าสิย่างเมื่อ
เออ
<laughs> บ่ได้บ่ได้
บัด บัดหน้าก็ให้ระมัดระวังเด้อบ่ให้ประมาทแม่นอยู่รถเราซื้อมีหนังสือเขาก็ถามหาแนวอื่นเพิ่นก็เฮ็ดตามหน้าที่ของเพิ่น
แน่ อ้ายนะเราเบิ่งเราเนาะหน้าเศร้าไปบัดเอื้อยนะเพิ่นอยากแบบบ่อยากปล่อยนะ
มีผู้หญิงพร้อม
พอดีอ้ายเราว่าโอ๊ยไปแล้วไปซะพอดีเอื้อยนั่นเราก็ว่าเอออันนี้ก็ยะหยังวะนโยบาย
อืม อืม
เราก็เอาเงินให้เพิ่นเราก็ไป
อืมให้เงินเพิ่น100,000
ตายเฮา
ย้านบ่บัดนี้
ย้านนะเฮา
อย่าเข้าไปเด้อบัดนี้ บ่ต้องไปบัดนี้
เฮาจนใจสั่นเลย
อันนี้ยังว่าเจอแบบนี้เจอหนักกว่านี้แฮ่ง
ย่านในตำรวจ
นั่น บ่ให้เข้าไปบัดนี้ในเมืองคันบ่จำเป็น
เขาเว้าเด้เขาเว้า คนใกล้ๆแล้วเขาเว้าว่ารถอันนี้เขาเอา เขามักเอา
มักเอาก็เอาบ่ได้ดอกข้อยก็บ่ยอมให้เอาคือกันหั้นแหล้วคันเขาสิเอารถข้อยซื้อบ่ได้ข้อยบ่ได้ไปลัก คันรถลักเอาเจ้าอยากเอาก็เอาดอกอันนี้เราซื้อเนาะใบหนังสือมีครบเรียบร้อยมีแต่เราทันได้เฮ็ดใบขับขี่ ข้อยบ่ทันได้เฮ็ดแต่ป้ายก็ยังบ่ทันได้ ไปเอามื้อนั้นก็ยังบ่ได้บ่ทันมาเพิ่น สิให้เราเอาป้ายในไสมายิงใส่ ไปเอาแล้วเขาก็ บ่ทันมาเด้อว่าสิ้นเดือนพู้นจั่งมาเบิ่งอีกว่าซั่นบ่แม่นแล้วว่าเราไปเบิ่งมื้อ ของแม่บุญก็ยังบ่ได้คือกัน
อืม
บอกเขาอีพ่ออีแม่บ่ได้เอาเงินให้มานี่
<laughs> ข้อยก็คือบ่เฮ็ดใบขับขี่เราบ่มีเงินเฮ็ดสิดอก
ใคร ใครได้หาถือเงินไป ก็บ่หลายดอก
มันควักก็ว่าจะมาขอเงินอีพ่อนี่นะเจ้าไปไว้แล้วหา
<laughs> มื้อหน้ากันมื้อหน้าคือกันเด้มื้อหน้า
ระวังบัดนี้
จักยืมรถไผมื้อหน้า
จะไปยืมรถคนละโลละเลแล้วก็บ่ให้คนยืมละโลละเลบัดถูกเขาขี่ไปแล้วบัดซี้แหล้วบัดมันเป็นหยังมา
เอิ้นเจ้าของไปอีก
เจ้าของไปอีก เคิกเวียกเคิกงานเราอีก
โดย
ฝนสิตกอีกบ่มันคือครึ้มเนาะ
บ่ตกนะร้อน มันว่าร้อนหมดมื้อ
เพิ่นว่าตกมันตกทางอื่นมันบ่มาทางเรา
นายบุญกินข้าวแล้วบ่
ยังถ้าให้เจ้ามาป้อนอยู่
<laughs>
<laughs> ว่าสิโอ๊ยมีนานมาแล้วหิวข้าวเด้มาป้อนแหน่ว่ะ <laughs>
นี่เฮานั่งคือมาเปื้อนไวแท้
โอ้พู้นเอา เฮานั่งบ่อนสร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกมันก็เปื้อนนั่นล่ะ ไปซะจั่งใดคลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้ซะก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะพ้อกันในคลิปหน้าเด้อจั่งใดก็ไปทางใดก็ระมัดระวังเด้ออีหล่ะบัดนี้เด้ออย่าประมาทถ้าบ่จำเป็นแล้วบ่เข้าก็อย่าในเมือง
โดย
ถ้าเจ้าสิเข้าตลาดหลักแปดให้เจ้าซุบใส่รถหมวกกันน็อกเด้อแนวมันเพิ่นเฮ็ดมาให้ใส่ เพื่อป้องกันแบบเพื่อว่ารถจวกรถล้ม ที่เพิ่นให้เราใส่ก็ได้ที่เพิ่นบอกก็เพิ่นอยากให้เราเฮ็ดถูกตามกฎระเบียบของเจ้าหน้าที่หั้นแหละ เพิ่นก็เฮ็ดตามหน้าที่ของเพิ่นมีแต่เราระมัดระวังเอา ไปจ้ะลาพี่ลาน้องไปก่อนอะสบายดีก่อนล่ะ
ต่อย
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้เราก็สิขอตัวอำลาพาจากไปซะก่อนขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านเด้อเนาะ ที่ช่วยกันสมทบเฮ็ดเรือนให้น้องเมย์ สับใกล้สิสำเร็จแล้วเรือปูน1โตนมื้อนี้เพิ่นก็มาส่งครบ เบิดเป็นที่เรียบร้อยเนาะจ่ายมื้อนั้นไป หนึ่งโตนกะ 1 ล้านกับ 4 แสนเนาะ สำเร็จเสร็จสิ้น ถ้ามันเปาะนั่นแล้วก็สิสั่งใหม่อีก อันนี้ก็ได้เงินของแม่ครูมาลากับพ่อบุญมานั่นแหละเด้อ พ่อกับแม่ ขอให้พ่อกับแม่สุขภาพร่างกายแข็งแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเด้อพ่อกับแม่เด้อเนาะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอสมความมุ่งมั่นปรารถนา ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองพ่อกับแม่อยู่เย็นเป็นสุข สุขกายสบายใจเด้อพ่อกับแม่เด้อเนาะ พ่อกับแม่ทานมื้อเช้าให้ไหลเข้ามื้อแลงเด้อ มีแต่ความสุขความเจริญ สุขกายสบายใจเนาะ ขอบคุณ ขอบคุณเบิดสู่ผู้สู่คน ทั้ง FC เบิ่งคลิปแล้วบ่ข้ามโฆษณา ไปแล้ว สำบายดี